Amazon is not a coffee.
Drama is not a coffee.
A'Mazon ไม่ใช่กาแฟ
ฮะ
A'Mazon ไม่ใช่กาแฟ อาติเล็ก ลื้อไปซื้อสายฉีดตูดให้ม่าหน่อย
ได้ครับ
เอายี่ห้อ A'Mazon สายแบบเดิม
A'Mazon ใช่ไหม
A'Mazon ไม่ใช่กาแฟนะ
ไป A'Mazon ครับเฮีย
จัดไปดิ
โหลมาให้ไปซื้อสายฉีดตูด A'Mazon ไหนนะ
ว่าซื้อมาเลี้ยวนะ ลื้อหายไปไหนหลายวัง
อยู่ A'Mazon ไง ก็มาบอกให้มา A'Mazon ที่ไม่ใช่กาแฟไง
ไม่เห็นสายฉีดตูดสักเส้น
โหลโหลอาติเล็ก
A'Mazon ไหนเนี่ย
หรือว่าร้านนี้ ไม่ใช่กาแฟ
หาแม่งไม่เจอเลย
A'Mazon อยู่ร้านอาแปะข้างบ้านนี่เอง
Amazon is Amazon ที่ขายของดีที่ต้องมีทุกบ้าน อย่างก๊อกน้ำ ฝักบัว สายชำระ วาล์วท่อน้ำทิ้ง อะไหล่ชักโครก กุญแจ มากกว่า 1,000 รายการ และที่สำคัญ Amazon นี้ไม่ใช่กาแฟ ของดีที่ต้องมีทุกบ้าน Amazon หาซื้อได้แล้วที่ร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วประเทศ